เย็นวันที่สิบสาม ธันวาคม เดินมุ่งหน้าสู่พระธาตุพนมนะฮะ มาเส้นทางลาด ตามสิริพระตามสิริมานะฮะสิริพามา <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ ปาปาก จังหวัดนครพนม ก็ช้าหน่อยนะ เพราะว่ารอครูบาอาจารย์บาดเจ็บ ปู น่าจะเอ็นอักเสบ
ปีนท้องปีนใส่ หอดหมอเห็นหมอโอ้ ฉีดยายังมุ เขาทำ อืม แต่ย้อนเขาใส่รถรีเฟอร์นี่มันขับรถเร็วดีเด้
ว่ากันกันมันกันมันหูจักมองให้จะไว้กันบ่หูจักมองให้ซาเนี่ย
เปิดอันว่าตั้งแต่เปิดหัวนี่ปะทะ ปวดรถ
แล้วก็นักแข่งมาขับเนาะ
เออ ที่ที่เราคือเก่าคือกันนั่นแหละอันพวกนี้ก็ได้ ที่เราก็คักนี่แหละ ขับรถนี่ มันเกียบบัก รถเตรียมเห็นไหมมาเลยนี่พวก
ค่อยๆไปนะ วันละ สิบกิโล เดินเร็วไม่ได้ เพราะว่ามีผู้มาใหม่มาฝึกด้วย ปู่ก็เพิ่งหัดเดินปีแรก ยังไม่รู้ ประมาณความ หนัก ความวางตัวอย่างไร ปล่อยจิตอย่างไรให้มันเบา ก็เลยเก่ง เก่งแล้วก็เลยบาดเจ็บ เท้าบาดเจ็บ ก็ช้าหน่อยฮะ ทุกทีเดินสิบวันนี่ก็น่าจะถึง แล้ว ก็เหลือไม่มากฮะ ห้าสิบกิโล บรรยากาศก็ดีฮะยามเย็น แดดไม่ร้อนลม มีลม บ้างอากาศเย็นนิดหน่อย ไม่ถึงกับหนาว พระครูหลบรถหน่อยพระครูเข้าแถวเข้าแถวพระครู หลบรถหน่อยเอา เออมาเข้ามาทางในแน่จังน้อย
ผมรู้ว่าโบกรถอย่างไร
เดี๋ยวรถเอาไป
กินกันวะ
เออ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะมีสายเข้า